น้องน้องมาเล่เรียนพี่ดิ
น้องไหนคะพี่
น้องคนสวยเลย
ไอ้ยารีบมาเลยเว้ย ว่าพื้นคะ
นี่เลย นี่ ต้นนี้นี่ตัดได้ต่อได้นี่
เรียนเราเออ เรียนเรามันมีหลายรุ่นนะพี่ในเนียนมันอย่างน้อยก็สองรุ่นนะสองน้ำเออ ก็ผีอยากให้ตัดต่อได้อะคะถ้าผีให้ตัดต่อชาวน้องตัดได้เลยนี่ อ่ะผีให้ตัดต่อได้คะ
เดี๋ยวผีก็แหล่น้ำกันแหล่ปิงก่อนนะ
นี่ผีดมไงที่มันมีกินอะไรยังผีดมผีดมเอามูกไปแค่ๆนี่
นี่น่าจะนี่น่าจะปลายเดือน
เพื่อที่น้ำมันทิ่มนึ่งจมูกมันจะโด่งนะ
นี่น่าจะประมาณ ต้นเดือนกรกฎานะ อันนี้อันนี้เอานี่ไล่จริงๆ
อันนี้อีกอีกหลายวันค่ะอีกหลายวันมันจะขยายไส้ได้มากกว่านี้นะคะ
ครับ นี่ครับ
หน่วยนี้นะเราดูมันก็ว่าใหญ่นะคะไส้นี่ก็ประมาณ
ดูครับ รองน้ำนะครับปิ้งนะครับเนี่ยซากไม้รองน้ำนะครับแล้วก็ดู
นี่อย่างสีเขียวสดใสอยู่นะคะก็ยังตัดไม่ได้
นะครับน้ำมัน แล้วก็น้ำมันอย่างตรงอยู่นะครับยังไม่งอทีนะครับ
ลักษณะน้ำนะคะน้ำมันจะตรงขึ้นมานี้นะคะแต่แต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันปริ้นนะคะก็คือน้ำมันมีการพลิวปลายน้ำมันพลิวนะคะแล้วก็ประกอบประกอบกับขั้วตรงนี้พองขั้วซากหลองตรงนี้แห้งนะคะหลองตรงนี้แห้งนะคะก็จะตัดได้ค่ะ
นี่แค่แหละ นะครับนี่แค่แหละ ครับ ครับนั่นนะ จากนั้นนะ
แต่ณตอนนี้ยังต้องรอก่อนน้องคนนี้ยังย้ายไปได้อีกเยอะค่ะ